มันปลูกไว้แต่หน้าหลายก็เดี๋ยวก็เด็ดเดี๋ยวก็เอามาจะสินะคะเอามากับบ่ชนะที่สิเอามาเนาะ <laughs> เฮาก็ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปลูกดีเอามาเนาะค่ะมาปลูกไว้ เพื่อที่ได้กินเนาะค่ะอยากกินผักปังก็ได้กินนะคะ นี่แหละค่ะ คันเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะ ที่มันเป็นเม็ดนะคะเป็นเม็ดแล้วที่มันก็เกิดตามสวนเนาะค่ะเฮาก็จะได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะแต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่มันน่าก็เลยมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะ เขาก็มาหลอบตะไคร้เนาะค่ะเนาะปลูกบักเขือพอได้เด็ดได้แก้วเนาะค่ะ แปลงเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมันจะหมดแล้วเป็นลูกแล้วค่ะเป็นหัวแล้วก็ปล่อยให้เป็นหัวเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแทนแทนแทนนี่ค่ะเห็นบ่ยอดเพิ่นกำลังขึ้นงามด้วยค่ะ ป้าผู้ใดเอาบัวค่อยไปใส่เนาะนี่เนาะ นี่ค่ะมีบักเขือมีบักพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้แต่กินอยู่หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตื่นเช้ามาเพราะว่า เพื่อนแม่นั่งสิไปปลูกไว้อยู่แต่หน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารอบนี้หลังบ้านว่างนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะตื่นเช้ามาเพราะว่า เพื่อนแม่นั่งสิไปปลูกไว้อยู่แต่หน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารอบนี้หลังบ้านว่างนะคะ เขาก็มาหลอบตะไคร้เนาะค่ะเนาะปลูกบักเขือพอได้เด็ดได้แก้วเนาะค่ะ หลังบ้านเฮานี่แหละค่ะ เขาก็มาหดน้ำ นี่ค่ะ กำลังสีงามเนาะค่ะนี่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมนะคะบ๊ายบาย นี่ค่ะ มีบวบเหลี่ยมนะคะนี่ค่ะ บวบเหลี่ยมกำลังจะขึ้นนะคะกำลังจะสวยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่เฮาเฮ็ดห่านไว้เพิ่นอย่างได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะแต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่มันน่าก็เลยมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตื่นเช้ามาเพราะว่า เพื่อนแม่นั่งสิไปปลูกไว้อยู่แต่หน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารอบนี้หลังบ้านว่างนะคะเนาะ ที่มันเป็นเม็ดนะคะเป็นเม็ดแล้วที่มันก็เกิดตามสวนนะคะเขาก็มาเฮ็ดห่านให้เพิ่นนะคะเห็นบ่เป็นลูกงามแล้วจ้าทุกคนจ้า <laughs> สิได้กินแล้วเนาะ เดี๋ยวผักปังเอากล่องมาตั้งไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่า นี่ค่ะ ผักปังของแม่นั่น นี่ อันเขาไปเอา เบี้ยมันเนาะ ป้าผู้ใดเอาบัวค่อยไปใส่เนาะนี่เนาะ นี่ค่ะมีบักเขือมีบักพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้แต่กินอยู่หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตื่นเช้ามาเพราะว่า เพื่อนแม่นั่งสิไปปลูกไว้อยู่แต่หน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารอบนี้หลังบ้านว่างนะจะได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะแต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่มันน่าก็เลยมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะ เอาฝุ่นมาเทนะคะ พ่อเอาฝุ่นมาเทแล้วบัดนี้เขาสิอยู่ในกล่องฝุ่นเฮานะคะนั่นเลยเอามาเทบัดนี้บังเอิญก็เกิดเนาะค่ะเนาะเกิดขึ้นมาที่ดีไม่นั่นก็แล้วเนาะ เดี๋ยวเอาผักปังเอากล่องมาตั้งไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่า นี่ค่ะ ผักปังของแม่นั่น นี่ อันเฮาไปเอา เบี้ยมันเนาะเอามาเนาะค่ะมาปลูกไว้ เพื่อที่ได้กินเนาะค่ะอยากกินผักปังก็ได้กินนะคะ นี่แหละค่ะ คันเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะมาเฮ็ดห่านให้เพิ่นเนาะค่ะห่านอย่างสวยงามเลยค่ะเดี๋ยวเวลามันงามแม่นั่นสิเอาอันมาให้เบิ่งเนาะค่ะแม่นั่นกับบักบวบก็สิคืนห่านนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็สิไปเอาอีหยังนะค่ะเนาะ บ่ได้ดึงสายมาเนาะค่ะเนาะ ปลูกบักเขือไว้ก็บักฮุงไว้อยู่นี่ค่ะหลังบ้านนะคะ เฮาก็สิมาหดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดห่านให้เพิ่นเนาะค่ะห่านอย่างสวยงามเลยค่ะเดี๋ยวเวลามันงามแม่นั่นสิเอาอันมาให้เบิ่งเนาะค่ะแม่นั่นกับบักบวบก็สิคืนห่านนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็สิไปเอาอีหยังนะ แล้วก็ไปเบิ่งอีกแปลงเบิ่งอีกบ่อนึงนะคะเด้อมีบักบัวพร้อมเด้อค่ะเดี๋ยวมันงามแม่นั่นก็สิเอามาให้เบิ่งอีกนะคะถ้ามันสวยงามเนาะแต่ตอนนี้ยังบ่ทันสวยงามเพราะว่ากำลังเริ่มต้นนะคะ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดข้างเนาะค่ะเนาะ ที่นี่มากก็อัน แม่นั่นก็เอาบักผักปังนะคะนี่ผักปังด้วยค่ะสิให้เบิ่งผักปังเนาะค่ะได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะให้แต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่แม่นั่นก็เลยมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะเอามาเนาะค่ะมาปลูกไว้ เพื่อที่ได้กินเนาะค่ะอยากกินผักปังก็ได้กินนะคะ นี่แหละค่ะ คันเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะอันพวกอันถั่วผู้ถั่วหยังมาปลูกนะคะสิมาปลูกไว้ในบ้านซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในบ้านนี่บ่มีหยังกินนะคะไปกินอยู่ตะหน้า <laughs> จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมนะคะบ๊ายบาย นี่ค่ะ นี่ค่ะตื่นเช้ามาเพราะว่า เจอแม่นั่นสิไปปลูกไว้อยู่ตะหน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารอบนี้หลังบ้านว่างนะแล้วก็ไปเบิ่งอีกแปลงเบิ่งอีกบ่อนึงนะคะเด้อมีบักบัวพร้อมเด้อค่ะเดี๋ยวมันงามแม่นั่นก็สิเอามาให้เบิ่งอีกนะคะถ้ามันสวยงามเนาะแต่ตอนนี้ยังบ่ทันสวยงามเพราะว่ากำลังเริ่มต้นนะคะอันพวกอันถั่วผู้ถั่วหยังมาปลูกนะคะสิมาปลูกไว้ในบ้านซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในบ้านนี่บ่มีหยังกินนะคะไปกินอยู่ตะหน้า <laughs> จ้าคลิปนี้ก็แค่สวยงามนะคะเนาะแต่ว่ามาขางนี่แม่นั่นอันบ่ได้ปลูกดอกบ่อื้อเนาะค่ะเนาะนี่เห็นปะกำลังสิติดหน่วยจ้ะทุกคนจ๋านี่ บ่ได้ปลูกดอกค่ะที่นี่เอาฝุ่นแปลงเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมันจะหมดแล้วเป็นลูกแล้วค่ะเป็นหัวแล้วก็ปล่อยให้เป็นหัวเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแทนแทนแทนนี่ค่ะเห็นบ่ยอดเพิ่นกำลังขึ้นงามเด้อค่ะเนาะ บ่ได้ดึงสายมาเนาะค่ะเนาะ ปลูกบักเขือไว้ก็บักฮุงไว้อยู่นี่ค่ะหลังบ้านนะคะ เฮาก็สิมาหดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะสวยงามนะคะเนาะแต่ว่ามาขางนี่แม่นั่นอันบ่ได้ปลูกดอกบ่อื้อเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่กำลังสิติดหน่วยจ้ะทุกคนจ๋านี่ บ่ได้ปลูกดอกค่ะที่นี่เอาฝุ่นอันพวกอันถั่วผู้ถั่วหยังมาปลูกนะคะสิมาปลูกไว้ในบ้านซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในบ้านนี่บ่มีหยังกินนะคะไปกินอยู่ตะหน้า <laughs> จ้าคลิปนี้ก็แค่ได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะแต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่มันน่าก็เริ่มมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะแต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่มันน่าก็เริ่มมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะ เอาฝุ่นมาเทนะคะ พ่อเอาฝุ่นมาเทแล้วบัดนี้เขาสิอยู่ในกองฝุ่นเฮานะคะนั่นเลยเอามาเทบัดนี้บังเอิญก็เกิดเนาะค่ะเนาะเกิดขึ้นมาที่นี่ไม่นั่นก็เลยเอาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็อยู่หลังบ้านนะคะ วันนี้มาหลังบ้านเนาะ เพื่อมารดน้ำนะคะเนาะ บ่ได้ดึงสายมาเนาะค่ะเนาะ ปลูกบักเขือไว้ก็บักฮุงไว้อยู่นี่ค่ะหลังบ้านนะคะ เฮาก็สิมาหดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ ที่มันเป็นเม็ดนะคะเป็นเม็ดแล้วที่มันก็เกิดตามสวนนะคะเขาก็นี่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมนะคะบ๊ายบาย ก็ไปเบิ่งอีกแปลงเบิ่งอีกบ่อนึงนะคะเด้อมีบักบัวพร้อมเด้อค่ะเดี๋ยวมันงามไม่นั่นก็สิเอามาให้เบิ่งอีกนะคะถ้ามันสวยงามเนาะแต่ตอนนี้ยังบ่ทันสวยงามเพราะว่ากำลังเริ่มต้นนะคะ ป้าผู้ใดเอาบัวค่อยไปใส่เนาะนี่เนาะ นี่ค่ะมีบักเขือมีบักพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้จะกินอยู่หลังบ้านนะคะ เอาฝุ่นมาเทนะคะ พ่อเอาฝุ่นมาเทแล้วบัดนี้เขาสิอยู่ในกองฝุ่นเฮานะคะนั่นเลยเอามาเทบัดนี้บังเอิญก็เกิดเนาะค่ะเนาะเกิดขึ้นมาที่นี่ไม่นั่นก็เลยเอามาเนาะค่ะมาปลูกไว้ เพื่อที่ได้กินเนาะค่ะอยากกินผักปังก็ได้กินนะคะ นี่แหละค่ะ คันเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ เอาฝุ่นมาเทนะคะ พ่อเอาฝุ่นมาเทแล้วบัดนี้เขาสิอยู่ในกองฝุ่นเฮานะคะนั่นเลยเอามาเทบัดนี้บังเอิญก็เกิดเนาะค่ะเนาะเกิดขึ้นมาที่นี่ไม่นั่นก็เลยบักบวบโอ้บักอื้อ <laughs> ฟักทองเนาะค่ะเนาะกำลังขึ้นงามเนาะค่ะเนาะเด้อมาเบิ่งเด้อสีหน่วยที่ยังเนาะอันนี้หอมแม่นั่นเนาะค่ะเนาะ สิเมิดแล้วแหละค่ะหอมนี่ได้จ้าดีค่ะ เป็นฟักทองนะคะฟักทองแต่บ่รู้พันธุ์หยังเนาะค่ะแต่ว่าเขาเกิดเฮากะมันเป็นอันเหือนะคะ ที่นี่มันนั่นก็เริ่มมาเฮ็ดนะคะนี่เห็นปะค่ะเนาะ ที่มันเป็นเม็ดนะคะเป็นเม็ดแล้วที่มันก็เกิดตามสวนนะคะเขาก็ นี่ค่ะ มีบวบเหลี่ยมนะคะนี่ค่ะ บวบเหลี่ยมกำลังจะขึ้นนะคะกำลังจะสวยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่เฮาเฮ็ดห่านไว้เพิ่นย่างเนาะ เดี๋ยวผักปังเอากล่องมาตั้งไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่า นี่ค่ะ ผักปังของแม่นั่น นี่ อันเฮาไปเอา เบี้ยมันเนาะสวยงามนะคะเนาะแต่ว่ามาขางนี่แม่นั่นอันบ่ได้ปลูกดอกบักอื้อเนาะค่ะเนาะนี่เห็นปะกำลังสิติดหน่วยจ้ะทุกคนจ๋านี่ บ่ได้ปลูกดอกค่ะที่นี่เอาฝุ่นเอามาเนาะค่ะมาปลูกไว้ เพื่อที่ได้กินเนาะค่ะอยากกินผักปังก็ได้กินนะคะ นี่แหละค่ะ คันเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดหยังที่สำเร็จเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้วเพื่อประหยัดรายได้เฮาเฮาก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะนี่อะไรกันเห็นบ่ อันที่มีบักบวบเด้อค่ะบัดนี้ ป้าผู้ใดเอาบัวค่อยไปใส่เนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ มีบักเขือ มีบักพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้แต่กินอยู่หลังบ้านนะคะ สวยงามนะคะเนาะ แต่ว่ามาข้างนี่แม่นั่นอันบ่ได้ปลูกดอกบักอึเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่ กำลังสิติดหน่วยจ้ะทุกคนจ๋านี่ บ่ได้ปลูกดอกค่ะ ที่นี่เอาฝุ่น เขาก็มาล้อมตะข่ายเนาะค่ะเนาะ ปลูกบักเขือพอได้เด็ดได้แจ่วเนาะค่ะ บักบวบ โอ้ บักอึ <laughs> ฟักทองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังขึ้นงามเนาะค่ะเนาะ เอาเด้อ มาเบิ่งเด้อ สิหน่วยคือหยังเนาะ อันนี้หอมแม่นั่นเนาะค่ะเนาะ สิหมดแล้วแหละค่ะ หอมนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตื่นเช้ามา เพราะว่าเทื่อแม่นั่นสิไปปลูกไว้อยู่แต่นาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า